สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องเมื่อนี้งัวเขาหลายครับมีน้องงัวตัวงามๆหลายตัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง ราคานำกันนะครับพี่น้องเอาไปรับชมได้เลยครับ นะครับ
จึงได้เก็บขึ้นมาใส่
สวัสดีครับห้อย
ครับ
อันนี้เอามาจากตัว
เมื่อนี้เอามาสี่ครับ
สี่เนาะนี่เนาะแม่แม่สาวบ่
ครับผมเดียแม่สาวครับ
เดียแม่สาวนะครับสูงหลายปานใดนอน
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกโอ้ลำตัวงามนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เหลืออยู่สองหมื่นสองครับ
เหลืออยู่สองหมื่นสองเนาะแม่นี่เนาะ โบดบ่ติดโบดบ่
ติดโบดครับผม
ติดโบดเครื่องดำนะครับพี่น้อง เบิ่ง ครับพี่น้อง ติดโบดนะครับท้ายเป็นแม่สาวเนาะ
ก็ผสมขึ้นแค่นึงแล้ว
พร้อมผสมล่อผสมนะครับพี่น้องเบื้องด้านหน้า นะครับ อันเดี๋ยวตัวเดียวบ่
เดี๋ยวตัวเดียวครับตัวนั้นขายแล้ว
ตัวนั้นเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนั้นขายให้เวียดสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามขายให้เวียดท้องแล้วเนาะนะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สี่สองเก้า
สี่สองเก้า
ศูนย์สามสี่หนึ่งครับ
ศูนย์สามสี่หนึ่งนะครับห้อย
ห้อยควรครับ
ห้อยควันนะครับพี่น้องสนใจโทรเข้ามาเนาะนะครับโชคโชคกันหมานครับเอ้า เป็นได้ขายเบิดหรือเปล่า
กำลังเจ้ากำลังต่อราคา
ใช่ล่ะซุ่มใด
ครับที่ปอน้อยเอามาหาตัวครับขายขายสองแล้วครับ
ซุ่มกี่ปอน้อยนี่บ่
ครับลูกตัวน้อย
นี่บ่
ครับ
แม่ลูกบ่
ขายแล้วครับแม่ขายแล้ว
แม่ขายแล้วเหลือแต่ลูก
สามตัว
เหลือลูกลูกเท่าใดนอน
ลูกหกพันครับ
หกพันบาทเนาะตัวผู้นะครับหกพันบาท
อะไรครับ
ครับหกพัน อันนี้เท่าใดนี่ตัวนี้
อันนี้เจ็ดพันครับ
ตัวนี้เจ็ดพัน
หกพันสองตัวตัวละหกพันครับ
ตัวละหกพันสองตัวนั้นตัวผู้กับตัวแม่เนาะนะครับเหลือสามตัว
เหลือสาม
เอาฝากเบอร์โทรไว้
พ่อพ่อขายแล้ววะโอ้ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายแล้วเอา
ขายแล้วครับ
เหลือหนึ่งเหลือแม่เดียว
เหลือแม่นี่บ่
เหลือแม่นี่แหละครับเศร้าสองครับ
แม่นี่นี่เศร้าสองเนาะ
เศร้าสองครับม่าน
เศร้าสอง
ห้าเดือนแล้วครับ
ม่านได้หาเดือน
ขายแม่นางมันไปแล้วครับ
สูงหลายปานใด
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับเศร้า สองหมื่น
เศร้า
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพันครับ
สองหมื่นสองพัน
ครับบามันย่างดีครับสีแดงใครจะได้ติดต่อครับ
ครับติดต่อเขามาหาเนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
สองห้าเจ็ดสี่ครับ
สองห้าเจ็ดสี่
ครับผม
นะครับ
ติดต่อมาเลยครับ
ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องห้อยกล้วยนะครับ มาเบิ่งเอาแม่ท้องท้องได้ยักเดือนก่อน
ท้องห้าเดือนแล้วครับ
ท้องได้ห้าเดือนเนาะ
ห้าเดือนแล้วครับ
โชคๆกันมานครับ
ครับ
เอาอันห้อยน้อย
นี่ครับน้องน้อยเด็กปั้นครับเด็กปั้น
เออเด็กปั้นใช่ล่ะง่วงเอา
นี่แหละกู
นี่ตี แม่ลูกบ่ แม่ลูกเท่าใดล่ะ
แต่ว่าแห้งลูกว่าแห้ง
ห้องแห้ง ห้องเท่าใดก็สองหมื่น สองหมื่นเท่าใดใส่ได้พ่อ สองหมื่น สองหมื่นกว่าบาทนี่เนาะสองหมื่นกว่าบาทบ่รู้ว่าสองหมื่นเท่าใดนะครับแม่ลูกตัวแม่งามๆนะครับลูกทรงลูกสวย นะครับพี่น้องทรงลูกสวย เบิ่ง กำลังกินนมนะครับ อ่ะ ตัวนั้นแม่นบ่ มีคมเดียวบ่
นี่ลาผมสัมภาษณ์เขาไม่ว่าอยู่นี่ลา
เอาฝากเบอร์โทร เบอร์โทร เอาลืม <laughs> เบอร์โทรลืม
บอกเก่งได้
ซิมซิมไหนนี่คือสิมาเบอร์โทรลืม บริษัทไหนซิม
เจ้ยเท่าใดนี่เจ้ย
เศร้า
เศร้าเท่าใด
เศร้าซื่อ
เศร้าซื่อๆเนาะ ลูกตัวแม่นะครับ แม่สูงร้อย
สี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะครับเศร้าหนึ่งนะครับลูกสวยเอาฝากเบอร์โทรไว้ ฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
เก้าศูนย์เก้าหก
เก้าศูนย์เก้าหก โชคมันมัน ห้อยเจ้ย
ห้องเศร้าซื่อ
สวัสดีครับ ออกมาหลายอยู่เนาะ ใช่ละ หลายตัวเนาะ
ครับมาหน่อย
งัวน้อย
งัวน้อยชุดนี้ตัวละ ห้าพันกว่าครับ
ตัวละห้าพันเนาะ ตัวแม่ตัวนี้น้อยขายแล้วขายเท่าไหร่ครับ ขายเท่าไหร่ล่ะ ขายสี่พันนะครับนี่ ตัวนี้น้อยนี่อันนี้ ซุ้มนี่เท่าไหร่ครับ โอ้ของเขาเจ้าของเฮาดิ ตัวนี้ตัวละห้าพันเนาะนี่เนาะ อันนั้นตัวนึงเท่าไหร่ตัวนี้
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า
ราคาเท่ากันมีหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
แม่ลูก
ห้าพันเก้า
แม่ลูกสิบสามเก้าร้อยครับเป็นลูกแม่
อันนี้สิบสามเก้าร้อยลูกตัวแม่เนาะ นะครับสิบสามเก้าร้อย
สายเนื้อครับเป็นสายเนื้อตัวละหมื่นห้าร้อย
อันนี้สายเนื้อตัวงามๆแม่สาวเนาะ หนึ่งหมื่น หมื่นห้าร้อยนะครับ เอาหมื่นห้าร้อย อันนี้ก็
ครับหมื่นห้าร้อยเท่ากัน
แม่เดียวบ่
ครับแม่
แม่เดียวหมื่นห้าร้อยนะครับเบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปด
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่ครับ
หกสี่ห้าสี่
ครับห้อยตีบ้านงานที่เก้า
ห้อยตีบ้านบางอย่าง โชคโชคกันมานครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสำหรับนายห้อยเรือท่านใดที่ขายควายนะครับขายควายขายวัวในห้างเวียดนามนะครับผักดอกนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ แม่ลูกว่าครับ
ผมนี่เสี่ยวสามหมื่นครับ
สองโคมนี่ติ สองโคมนี่เสี่ยวสามหมื่นนะครับ ลูกลูกตัวแม่
แม่ตัวนึงลูกผู้แม่
ลูกผู้ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องสามหมื่นบาทราคาพ่อซื้อไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง ราคาพ่อซื้อไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง ซุ่มใดอีก
ท่านใด
มอนโฆษณาอะไรมัน
ควายก็ดีนะครับในเดินครับในห้างให้แจ้งนะครับคำสอน
เอา
อ่านัมเบอร์ราคา
อันนี้ ซุ่มนี้แม่นของเฮาเบิด แม่นเบิดเนาะ แม่นเบิดนะครับพี่น้อง
แม่ลูกจ้ะ
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับ ลูกน้อยๆอยู่นะครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยนะครับพี่น้อง สิบสองห้าร้อย แล้วโคมนี่
แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่แม่สูงร้อยสี่สิบเนาะ
เท่าไหร่ สองหมื่นห้าร้อยจ้ะ
สองหมื่นห้าร้อยนะครับพี่น้องสองหมื่นห้าร้อยโอ้ลูกสวยลูกงามนะครับ เอาเงาหางใหญ่ๆนะครับเอา อันนี้ อันนี้ นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่ลูกสิบสามห้าร้อย
แม่ลูกสิบสามห้าร้อยนะครับลูกตัวแม่นะครับ ลำตัวนะครับสวยนะครับอันนี้เลย
สองหมื่นเจ็ด
อันนี้สองหมื่นเจ็ดลูกตัวแม่เนาะลูกตัวแม่นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบ ลูกที่ใดนอนนี่
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเนาะนะครับพี่น้องลูกงามๆเลยนะครับพี่น้อง โคมนั่นดิ
คมละเก้าสองจ้ะ
โคมนี่เศร้าสองนะครับ เศร้าสองนะครับ
ลูกแม่
ลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง ลูกตัวเมีย นะครับ โอ้ลูกนะครับพี่น้องแม่บักไง นะครับแม่สูงร้อย บ่ร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
จ้ะ
นะครับลูกตัวแม่นะครับเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองนะครับเราซุ้มนั่นดิ
ตัวละเศร้ากว่าจ้ะ
ตัวละเศร้าเท่าไหร่
สี่พันบาทครับ
ตัวละสองหมื่นสี่พันบาท ตัวละสองหมื่นท้องปะ
ตัวนั้นน่าจะท้องครับตัวดำ
ตัวดำท้องเนาะ ตัวนี้ ยังยังยังบ่ทันท้องนะครับสูงร้อยสี่สิบกว่า ครับ เอาเดี๋ยว เบอร์โทร
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้า โชคโชคมันมานครับ
สองหมื่นสองพญาโจมเจ้ามาจังไหนนี่ ตัวละหมื่นเอ็ดนี่
สวัสดีครับพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าน
ตัวละหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ แม่สาวนะครับแม่สาวนะครับ
อันนี้ของถือแล้วครับเอาเอาเอาของดีด้วย
เอาของดีเนาะพ่อ นะครับอันนี้
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าหัวโล้นบ่
หัวโล้น
อ่านแม่เดียวเห็นบ่
ครับแม่สาว
แม่สาวนะครับหัวโล้นธรรมชาตินะครับลำตัวยาวๆอันนี้สองหมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยลูกตัวแม่บ่
แม่ครับแม่ครับ
อันนี้
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อันนี้ก็หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนี่ลูกเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ครับ
ลูกตัวนี้นะครับ
ตัวนี้สองหมื่นสาม
อันนี้สามตัวนี่สองหมื่นสามสามตัวนี่สองหมื่นสาม ลูกตัวน้อยตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
แม่เบิดครับ
ลูกตัวแม่เบิดเนาะนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่สาวน้อย
แม่สาวคุ้มอยู่ที่สี่ครับ
โคมละสิบสี่นะครับ นะครับหมื่นสี่
ของมันดีครับ
ของดีเนาะนะครับ อัน
แดงอุบลครับ
แดงอุบลนะครับ สีแดงช้ำๆนะครับ อันนี้หัวโล้น
ฐานะทองครับ
ฐานะทองได้จักเดือนแล้ว
สองหมื่นสามครับสี่เดือน
สองหมื่นสามได้สี่เดือนนะครับ
ไปหลอดครบครับ
สูงร้อย
สี่ห้าสิบครับ
สูงร้อยห้าสิบนะครับฐานะทองนะครับ
สาวครับ
แม่สาวนะครับ แล้วก็
เราเช่าขายเราตัวเราเช่าขายเราตัว
ซุ้มนี่เลยพ่อ
อันนี้ของพ่อสมครับ กวางนี่กวางนี้เราจะได้หกหมื่นครับ
กองนี้อยากได้หกหมื่นเนาะ
สี่ตัวนี่ครับหกกับในท้อง จะได้หกหมื่น
ครับ
พ่อสม
สี่ตัวนะครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
ครับผม แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้า
แปดสองเจ็ดห้า
ยินดีต้อนรับทุกคน
ครับโชคโชคกันมานครับพ่อ
สวัสดีครับ
นะครับทางตลาดกรรมการประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะนะครับว่าอักษรใดท่านใดนะครับแต่ว่าท่าน